นั่งก่อนเฮียเดี๋ยวผมดูให้แป๊บเดียวนั่งตรงนี้ก็ได้เฮีย
ถ้าเข้าตาก็จะนั่งนานๆเลย
ได้เลยครับสักครู่เดียว
ไม่เข้าตานะคะในนี้อาจจะ20
ครับ
ล้านก็ได้นะคะ
นั่งจนถึงเย็นเลยครับ20 ล้าน
อันนี้ได้เชื่อเธอค่ะ
ได้เลยเฮียขอโทษ เฮียพูดอะไรกับทางบ้านก็ได้นะครับ
มีอะไรอยากบอกไหมคะ
มีอะไรอยากบอกไหมครับ
ก็ ดีใจที่มาเจอตัวจริงคุณพจน์ ท่าพระจันทร์
<laughs>
เห็นแต่ใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ไม่นึก้ว่าวันนี้จะมา
โอ
ก็ได้เจอ
้ ได้เลยครับแล้ว
ก็ขอให้ผมโชคดี
โอ้ได้เลยครับ แล้วดูแล้วทำการบ้านมาด้วยไหมครับ
อ่า
ว่ามีชิ้นไหนที่แบบยอดนิยมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีครับแต่ว่าไม่ทราบว่าคุณพจน์จะสนใจหรือเปล่า
ไหนชิ้นไหนชิ้นไหนเฮียแยกมาให้หน่อย จะได้รู้ไงว่าเฮียทำการบ้านมายังไงบ้าง
เราดูที่เรา
โหแสดงว่าพี่เต่าเนี่ยเป็นเซียนคู่ใจนะเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวดูให้เฮียก่อน มา อุ้ยเอามาทั้งถาดเลย มาขอดูขอดู ขอดูขอดู เดี๋ยวดูซิว่ามีอันไหนที่แบบมาเฮียเปิดเลย อืม อืม
วันนี้ ไม่น่า
อืมเฮียนี่เป็นพระบ้านๆเลยนะเนี่ย หมดหรือยังโอ้อันนี้ใหม่เลยเฮียพระใช่พระเฮียส่วนใหญ่เนี่ยแท้หมดเลยแต่ยังไม่นิยม
ไม่นิยมใช่ไหม
นะครับเนาะ
ครับ
เฮียลองดูเนาะแต่อย่างหลวงพ่อเกษมเนี่ยถ้าสภาพดีก็เป็นหลักหมื่น เนาะแต่เนื้อชิ้นไม่แพง นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลทองดี
ได้แต่หลวงพ่อเกษมนะครับ
ใช่ถ้าพระที่เล่นที่ผมดูเมื่อกี้นะ
ที่ปิดตาไม่
ถ้าพระปิดตาเนี่ยผมว่าน่าจะ
ไม่นิยม
ถ้านี้ก็ไม่แพงพิมพ์ไม่แพงอะครับ เนาะ ได้เฮียลองติดมาก็ได้เนาะหรือว่าถ้าเฮียมีอย่างอื่นลองเข้ามาดูก็ได้นะครับเนาะได้ครับเฮีย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว รับตังค่าหน้าม้า500กันด้านล่างนะฮะ อันนี้ไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอา
ปล่อยเช่าหน่อยได้ป่ะ
อันนี้ไม่นิยมเนี่ย
หลวงพ่อคูณใช่ไหม
หลวงพ่อคูณก็รุ่นใหม่ นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เฮียมีอะไรเชิญนะ
ครับ
โอเค